One, two, three, come on!
ก่อนจะรับชมคลิปช่วยกดถูกใจ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ยันต์ชาแนลด้วยนะครับ
เหมาะเด็ดขาดเลย
เยี่ยม
เหมาะเด็ดขาดเลย
เยี่ยม
เหมาะเด็ดขาดเลย
เยี่ยม
ครับผม สวัสดีครับ ยันต์ชาแนลครับ ครับผม ยันต์ชาแนล วันนี้ปาป้อแม่ปี้น้องท่านผู้ชมนะครับ มาเยียะส้าจิ๊นครับ ส้าจิ๊นกิ๋นต๋อนบ่าเจ๊าตวยกั๋นครับ ต๋อนบ่างายนะครับ ยังบ่ได้กิ๋นข้าวเจ๊าเตื้อ อากาศเย็นๆ ครับ ซื้อจิ๊นมาส้าดีกว่า เหมาะครับ ครับ ต๋อนนี้เฮาก็ซอยจิ๊นก่อนเนาะ เป๋นติ้นบางๆ นะครับ บางๆ ยาวๆ เนาะ เดี๋ยวมากิ๋นข้าวงายตวยกั๋นครับ ครับผม ซอยจิ๊นเสร็จ เฮาก็ซอยเครื่องในครับ ผักขี้ริ้วครับ คะน้าครับ ตับครับ จะเหมาะกะจ๊าครับ ส้าจิ๊นกิ๋นบ่างายนี่ ครับผม จะใดก็ฝากช่องยันต์ชาแนลไว้ด้วยนะครับ ช่วยสนับสนุนด้วยนะครับ เปิดรับชมทั้งคลิปใหม่คลิปเก่าด้วยนะครับ กดติดตาม กดกระดิ่ง กดแชร์ให้ยันต์ชาแนลด้วยนะครับ ครับผมส้าจิ้นครับ เดี๋ยวมากิ๋นข้าวงายด้วยกั๋นเนาะ
อ้าว ผมก็ พอแล้ว ถุงหนึ่งเลยค่ะ
ครับผม ขั้นตอนการก๊นลาบนะครับ ผงนัวนะครับ พริกลาบตามด้วยผงนัวครับ ผงชูรส เกลือเล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวนักเด้อ เกมเอาคืนบ่ได้นะครับ ตามด้วยรสดี ส้าขมๆ นะครับ ป้อแม่ปี้น้องครับ ท่านผู้ชมครับ ข้าวอุ่นๆ นะครับ โอดเข้าไป เหมาะปานใดบ่ฮู้นี่ ตามด้วยเนื้อนะครับ เครื่องในครับ ผักไผ่หอมด่วน ผักป้อมต้นหอมนะครับ ของเปิ้นกู้กั๋นเนาะ ขาดอย่างใดอย่างนึ่งบ่ได้นะครับ
ใส่หน้าเลย
เด้อ เหมาะเด้อ เหมาะเด้อ ป้อแม่ปี้น้องครับ เด้อ ล่ะ ข้าวจี่ละงามครับ ใส่หื้อสักสองสามแป้งเนาะ กิ๋นข้าวลำครับ หอมพริกลาบครับ น้ำลายแตกแล้วครับ ข้าวสุกแล้วยังจ้า มาเด้อครับ พ่อแม่พี่น้องครับ กิ๋นข้าวงายด้วยกั๋นครับ จิ้มกั๋นเนาะ โอ้ เฮ้ย น้ำลายแตกครับ มะ จับครับ ซ่าครับ ซ่า ป้อแม่ปี้น้องครับ เด้อ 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 จิ้นงามด้วยว่ะนะ เนาะ ครับผม สวัสดีครับ ยันต์ชาแนลครับ ครับ ยันต์ชาแนล วันนี้ปาท่านผู้ชมมากิ๋นซ่านะครับ มาครับ กิ๋นข้าวงายด้วยกั๋นครับ อากาศเย็นๆ ฝนก่ำลังตกแล้วใหม่นะครับ เหมาะปานใดบ่กิ๋นซ่านี่ครับ มาเด้อครับ ซ่าล้วนๆ ซ่าเพียวๆ ครับ บ่ต้องมีผักกับเลยครับวันนี้ แล้วเสียรสชาติครับ เอาซ่าเลย ตับ เหมาะครับ บ่ผิดหวังครับ เหมาะเด้อ เหมาะเด้อครับ ป้อแม่ปี้น้องครับ เด้อ กำใหญ่ๆ เลยครับ กำใหญ่ๆ เลยเนาะ เอาล่ะ คนมักซ่าแต๊ๆ แต่บ่ได้เยียะซ่าลงช่องสักเตื้อนะครับ เสียหมดเนาะ เลยจัดหื้อกำครับ มักลาบมักซ่า แต่มันบ่มีคลิปซ่าเยียะซ่าลงช่องเลย หมดท่า วันนี้เลยจัดเลยครับ บ่ผิดหวังครับ หอมพริกลาบครับ เพี้ยดีขมๆ ครับ บวกกับข้าวฮ้อนๆ เอาพิซซ่ามาแลกกันตั้งมาย้อมมาเลยนะ มาเด็ดขาดครับ กินใหม่ๆงามๆเลยครับ บ่ผิดหวังครับบ่ผิดหวัง เอาควันขึ้นนะ มาเด้อครับกินข้าวงายด้วยกันครับซ่าครับซ่าจิ้นควาย จิ้นใหม่ๆงามๆเลยครับ คะน้ากับจิ้น เหมาะเด็ดขาดครับบ่ผิดหวังเลยครับบ่ผิดหวังแต่ครับ ฮัลโหล เผ็ดแล้ว กินกำใหญ่ๆเลยเนาะ ตอม ในปากจะได้ครับผู้รสชาติทุกตอมเลยนะครับ เผ็ด หวานเค็มนะครับ ขม ผิดหวังครับบ่ผิดหวัง ผักไผ่หอมดอนก็หอมพริกลาบก็หอมครับ แดงครับ สายดิบครับสายดิบ ครับผมสำหรับยันชาแนลกับบดีพังไก่พังเบียร์กันเตียเด้อครับช่วยสนับสนุนกันเด้อ ยังไปบ่ถึงฝันได้นะครับ ช่วยเปิดรับชมกดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์กดถูกใจได้นะครับเข้ามาคอมเมนต์ติชมได้นะครับ ตับสดๆคะน้าสดๆเนื้อสดๆครับ มาครับมาครับข้าวงายครับ ซาจีนควายครับ ยันชาแนลเด้อครับ เผ็ดครับ บ่เผ็ดกับบ่ล้ำนะครับ เผ็ดเผ็ดเนี่ยสะใจครับ สะใจขาโหดครับ บ่ผิดหวังครับบ่ผิดหวังครับ สุดยอด ฝนย่างกับแดดออกแล้วครับ แดดออกก็เริ่มร้อนแล้วมั้ง ย่างก็ดีก่อนนะครับจะได้กล้าได้ขายนะครับเขาจะได้ทำมาหากินเนาะ เผ็ดเอาละครับ ไม่ธรรมดาครับพริกนี่ ความหอมเนี่ยสุดยอดรับประกันครับ พริกลาบ คนภาคเหนือเนี่ยนะ นี่คะน้าครับ หอมข่าหอมบะแคนครับหอมตะไคร้ เขาถ่าครับ เผ็ดครับ เผ็ดแต่อร่อย เผ็ดกับบะล้ำเนาะ ตับหวานครับ สุดยอดครับ ครับผม สำหรับยันต์ชาแนลในคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ
คลิปจบแล้ว กดถูกใจ กดติดตาม กดกระดิ่ง ให้ยันต์ชาแนลด้วยนะครับ